แต่นักเรียนอาจจะกลับไปทำต่อได้นะคะ ได้หรือยังเอ่ยนะคะโรงเรียนปลายทางนะคะเดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันดีกว่าเหลือแล้วคะ เด็กๆอ่านนิดนึงคุณครูให้ทำอะไรคะกิจกรรมวันนี้ อ้าวนะคะโรงเรียนของเราในมุมมองของเด็กๆนั้นมีปัญหาอะไรบ้างนะคะให้ทำลงใน แผนผังความคิด กล้างปลาของคุณครูนั่นก้างปลาของคุณครูนั่นเอง นะปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนนะคะเด็กๆเขียนไว้เลยค่ะในโรงเรียนเด็กๆจะเอาหัวข้ออะไรนะคะลูก เอาลงมือทำได้เลยค่ะ ในโรงเรียนเราเด็กเรียนเห็นปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรบ้างนะคะเขียนลงไปเลยค่ะเวลาเหลืออยู่ประมาณ 6-5 นาทีนิดๆเอาลงมือทำได้เลย
ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันกันเลย ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันกันเลย ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันมาเป็นเพื่อนกัน ดีกว่า ต้นไม้ใหญ่ ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่ แม่บ้านคือใบช่วยปรุงอาหาร รากคอยดูดน้ำงามสนุกสนานเลี้ยงกิ่งก้านใบ ฉัน นี้มีคุณค่า คนและสัตว์นกกาพึ่งพาอาศัย เก็บกินดอกผลหัวใจเป็นสุขสบายใต้ร่มเงา ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันกันเลย ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ต้นไม้ใหญ่ ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่ แม่บ้านคือใบช่วยปรุงอาหาร รากคอยดูดน้ำทำงานสนุกสนานเลี้ยงกิ่งก้านใบ ฉัน นี้มีคุณค่า คนและสัตว์นกกาพึ่งพาอาศัย เก็บกินดอกผลเพลินใจเป็นสุขสบายใต้ร่มเงา ฉันเกิดมาเพื่อให้ เป็นผู้รับใช้แก่ทุกชีวิต ไม่เคยเกี่ยงงอนสักที ทุกคนอยู่ดี ฉันก็ยินดี ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันกันเลย ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันกันเลย ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ต้นไม้ใหญ่ ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่ แม่บ้านคือใบช่วยปรุงอาหาร รากคอยดูดน้ำทำงานสนุกสนานเลี้ยงกิ่งก้านใบ ฉัน นี้มีคุณค่า คนและสัตว์นกกาพึ่งพาอาศัย เก็บ กินดอกผลเพลินใจเป็นสุขสบายใต้ร่มเงา ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันกันเลย ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันมาเป็นเพื่อนกันดีกว่า ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัดฟันกันเลย ฉันไม่มีประโยชน์โปรดอย่ารังแกฉัน อย่ามาคิดตัด
ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึกกระดึกไป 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 กระดึบกระดึบไปกระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ
ตุ้มตวมเตียมเตียมออกมาจากไข่
มีคนพร้อมที่จะนำเสนอหนึ่งกลุ่มด้วยกันนะคะลูกเรามาฟังกันดีกว่าว่าปัญหาที่เขามองโรงเรียนของเรานั้นเป็นอย่างไรบ้างเอาเหลือเวลาอยู่ประมาณครึ่งนาทีค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะนำเสนอยังคะอย่าบังหน้าตัวเองนะ เชิญค่ะ ชื่อกลุ่มอะไรเอ่ย
สืบสานข่าวในโรงเรียนค่ะ
คนอื่นฟังด้วยค่ะก็จะมีความคิดเหมือนเราหรือเปล่าเอ่ย
ปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน มีเด็กไปเด็ดดอกไม้กิ่งไม้ทำให้เสียหาย สาเหตุ กิ่งไม้หักดูไม่สวยเหมือนวันก่อน ดอกไม้กิ่งไม้หลุดลุ่ยหมด แนวทางแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ปัญหาอยากให้นักเรียนช่วยกันดูแลรักษา ดอกไม้กิ่งไม้ผลที่เกิดขึ้น จะทำให้ต้นไม้ดอกไม้ดูสวยงามขึ้นค่ะ
นะคะเสร็จหรือยังคะ ปรบมือกับกลุ่มของนิชานันนะนิชานัน มีอีกหนึ่งกลุ่มค่ะเอาออกมาเลยค่ะเวลาสุดท้ายค่ะสุดท้ายจริง
ชื่อกลุ่ม
ๆหันด้านนู้นค่ะ
PCK ค่ะ
กลุ่มอะไรนะคะ
PCK
โอ้นะคะแปลว่าอะไรคะ ไม่รู้ค่ะเอาเชิญค่ะ <laughs> ปัญหา
ปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนขยะเยอะ สาเหตุนักเรียนทิ้งขยะไม่ลงถังขยะ แนวทางแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนปัญหาขยะเยอะ นักเรียนควรทิ้งขยะให้ลงถังขยะ ผลที่เกิดขึ้นขยะเยอะทำให้โรงเรียนไม่สะอาด
ปรบมือกับกลุ่มนี้ด้วยค่ะเห็นมากเห็นด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่งนะทั้งสองกลุ่มเลยนะคะนี่ก็คือตัวอย่างนะคะสองกลุ่มด้วยกันนะคะสองกลุ่มด้วยกัน นะคะสองกลุ่มด้วยกันว่าเอาหมดเวลาแล้วค่ะลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะให้นำเสนอใหม่นะคะเด็กๆนะคะนี่ก็คือ ปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของเรานะคะแต่ละโรงเรียนก็ปัญหาจะแตกต่างกันนะคะสัปดาห์หน้านะคะเรายังอยู่ในเรื่องของใส่ใจสุขภาพค่ะพบกันใหม่ในวันพฤหัสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ